สวัสดีครับ Rang diy ครับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็สำหรับบางคนนะครับที่ยังวัด โวลต์นะครับของถ่านไฟฉายไม่เป็นนะครับหรืออาจจะยังไม่คล่องหรือตั้งค่าไม่ถูกนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาลองวัดค่านะครับถ่านสามแบบนะครับผม โดยใช้มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับผมถ้าเป็นแบบเข็มก็อีกอันนึงนะอันนี้เป็นดิจิตอลจะง่ายหน่อยนะสำหรับใคร ที่ ยัง อ่านค่าหรือจะได้รู้ว่าถ่านเรามันอ่อนไหมนะครับหรือชาร์จมันเป็นกี่โวลต์อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีทำนะครับผมเริ่มเลยเนาะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ให้เราตั้ง นะครับไปที่ กระแสตรงนะครับโวลต์นะครับผมเนี่ย เป็นกระแสตรงเนาะเพราะตัวนี้จะเป็น ดี ซี นะครับเป็นกระแสตรงนะครับจะมีขั้วบวกลบนะครับผม บวกคืออะไรครับบวกสีดำสีแดงนะครับสายสีแดงสีดำคือลบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยก็คือเป็นถ่านเก้าโวลต์นะครับนี่เห็นไหมเขาเขียนอยู่นี่นี่ครับเขียนตรงนี้นะ ว่าเก้าโวลต์นะครับผม นี่เก้าโวลต์นะครับ อันนี้เป็นถ่านแบบชาร์จได้นะครับ หนึ่งจุด สอง โวลต์นะครับผมเป็นถ่านที่ชาร์จได้นะแบบนี้ แบบนี้ชาร์จได้ อันนี้เป็น alkaline ใช้แล้วทิ้งนะครับผม ชาร์จไม่ได้นะครับเป็น สอง เอ นะไซส์ สอง เอ นะครับผมก็จะมีไซส์ สาม เอ ที่มันเล็กกว่านี้นะครับผม เอาไปไหนแล้วอะเมื่อกี้มันหมด เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงครับ โอเคครับก็ได้มาแล้วอันนี้คือ สาม เอ นะครับจะไซส์เล็กๆกว่านะฮะกับ สอง เอ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเวลาเขาถามนะครับเวลาเราจะถามไปซื้อก็ สาม เอ เล็กนะครับผมสามตัว A เนี่ยจะเล็กกว่า สอง เอ จะใหญ่กว่าแต่แบบนี้จะชาร์จได้นะครับใช้แล้วก็ชาร์จชาร์จชาร์จได้แบบนี้ alkaline ใช้แล้วทิ้งนะครับ หมดแล้วหมดเลยใช้ไม่ได้เนาะ อีกอันนึงนะแถมมานะครับผมก็คือเป็นถ่านแบบเม็ดกระดุม เดี๋ยวบอกวิธีการวัดนะครับตัวนี้จะมี น่าจะสามโวลต์มั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่ากี่โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาวัดดู กดไงวะเนี่ย กดเข้านะครับแล้วก็ค่อยดึงออกมานี่ มันเขียนว่าสามโวลต์นะครับเขียนว่าสามโวลต์เห็นไหม สามโวลต์ นะครับ เดี๋ยวพามาวัดตัวนี้ด้วยโอเค เริ่มวัดกันเลยนะครับผมจะได้ไม่ยอช้าเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นที่เก้าโวลต์ก่อนนะมันเขียนว่าเก้าโวลต์ตรงนี้ นี่เก้าโวลต์ วัดยังไง ดูขั้วบวกครับเขาจะบอกอยู่ขั้วบวกนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้ เห็นบวกไหมครับฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้ลบอ่าบวกคือสีแดงใช่ไหมฮะ บวกแดงนะ เห็นตัวเลขไหมครับ อ่าเก้าโวลต์นะครับ เก้าจุดหก โวลต์ อ่าใช้งานได้นะครับอ่าโอเคอันแรก อันที่สอง แบบนี้ เห็นไหมครับชัดเจนเลยบวกลบ บวกคือฝั่งนี้นะครับลบคือฝั่งด้านละนี้ เห็นไหมครับ หนึ่งจุดสอง เป๊ะๆนะครับผม อันนี้คือถ่านชาร์จนะครับชาร์จได้นะ อ่าเอาเอาคลายก่อนแล้วกันอ่ะอันนี้ก็ หนึ่งจุดสอง นะครับบวกคือสังเกตได้ได้ครับบวกมันจะเป็นหัวแหลมๆนะ ไม่ต้องดูสัญลักษณ์ก็ได้บวกจะเป็นหัวแหลมๆนี่ โอ้อันนี้ หนึ่งจุดห้า ด้วยซ้ำนะครับผมแรงนะครับเพราะว่าเราเพิ่งแกะออกจากซองเนาะ มาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้กี่โวลต์ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ดูก่อนนะ ผมเก็บมานะไม่รู้ว่าจะมีถ่านหรือเปล่ามีไฟหรือเปล่าในนี้ เอามาจากตัวโซลาร์เซลล์เหมือนกัน อ่า หนึ่งจุดหก โวลต์อ่ะ ใช้งานได้ปกติ อ่าเดี๋ยวมาดูตัวสาม สามโวลต์แบบนี้วัดยังไง นี่ฮะวัดยังไงเนาะ วัดสองข้างแล้วครับ วางนี้ก็ได้ บนล่าง เห็นไหม บนล่างครับเห็นไหมสามโวลต์ เป๊ะเลย สามจุดสามห้า โวลต์เนาะใช้งานได้ปกตินะครับผม โอเคครับก็เป็น คลิปนี้ก็เอาคงเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า อ่าก็ถือว่านะครับก็จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะผมว่าใครที่ อ่า อยากรู้นะครับว่าเอ้ยถ่านเราหมดหรือเปล่าหรือมันใช้งานได้หรือใช้งานไม่ได้นะครับก็ลองใช้มิเตอร์วัดดู นะครับผมจะได้รู้ว่าอ่า ถ่านเรายังมีไฟอยู่ในนั้นไหมนะครับผมแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือจะได้รู้นะครับอันนี้คือเก้าโวลต์ อันนี้คือ หนึ่งจุดสอง โวลต์แบบชาร์จได้ หนึ่งจุดสอง โวลต์แบบชาร์จไม่ได้นะ ตัวนี้ อันนี้ก็คือ สอง เอ สาม เอ นะครับอันนี้ก็ชาร์จไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นถ่านแบบ กระดุมนะครับผม สามโวลต์นะครับอันนี้เป็นของ อ่า โซลาร์เซลล์เนาะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ช่องหลัง diy ไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็สำคัญเลยครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่เราลงไปเนาะจะได้ทันทุกคลิปนะครับผม ครับผมวันนี้ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับผู้ติดตามเนาะสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับผม